วันนี้ว่างๆค่ะ พาเด็กๆมาเดินออกกำลังกายริมทะเลแถวบ้านนะคะ จากบ้านมุกขับรถมาที่ทะเลที่นี่ก็ประมาณ 15 นาทีนะคะ ไม่ไกลมาก วันนี้เราจะจอดรถที่เดิมแต่ว่าเราจะเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งที่มุกชอบมาซื้อ fish and chips นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาซื้อ fish and chips ค่ะ เรามาเดินออกกำลังกายนะคะ มุกเห็นคนมาเดินเยอะมากค่ะ ฝั่งนี้แล้วก็เขาก็ชอบมาตกปลานะคะ แต่ว่ามุกไม่รู้ว่ามีอะไรดี เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันค่ะว่ามีอะไรนะคะทำไมคนถึงมาฝั่งนี้กันเยอะจัง ดูไปแล้วก็สวยงามพอสมควรนะคะ ดูหินดูต้นไม้นะคะ ดูร่มรื่นเนาะเด็กๆชอบมากเลยค่ะ วิ่งหนีไปละ วันนี้มุกตั้งใจว่าจะชิมหอยนางรมนะคะ ปกติเดินอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเปลือกหอยนางรมเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าคนอื่นเขาแกะกินไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยว่าวันนี้ถ้าเกิดเดินฝั่งนี้แล้วเจอตัวไหนที่ยังไม่โดนแกะนะคะ มุกก็จะกินค่ะ อยากลองชิมดูนะคะ สามีบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยหา แต่ว่าไม่ได้เอามีดไม่ได้เอาอะไรมานะทุกคน มุกเดินไปเดินมาก็เจอหินก้อนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะเอาหินทุบๆๆๆเอา เดี๋ยวลองดูค่ะ สดๆนะคะ จากทะเลว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้มุกก็กำลังเดินสำรวจค่ะ เด็กๆก็สนุกสนานค่ะ วิ่งขึ้นเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะพ่อเขาก็ต้องตามประกบค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะซนกลัวจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกเด็กๆพวกนี้นะคะ เวลาเขาได้เล่นนะเขาไม่ได้กลัวการหกล้มหรืออะไรต่างๆ นานาอะไรคือเขาจะไปอย่างเดียวนะคะ เด็กกำลังซนค่ะบอกเลยนี่ ดูนี่ไงเจอแล้วค่ะเห็นไหมคะนี่ อันนี้เป็นร่องรอยนะคะ การแกะแซะไปแล้วนะคะ แต่ว่ามุกได้ตัวหนึ่งนะ นี่สามีหามาอีกตัวหนึ่งตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ แต่ว่าเนื้อข้างในไม่เยอะนะคะ ทุกคนเนื้อข้างในจะเล็กมากเลยค่ะ ตัวไหนที่แบบใสๆขาวๆอวบๆนะคะ มุกจะชิมตัวไหนไม่อวบมุกก็ไม่ชิมค่ะ สรุปแล้วรสชาติดีนะคะ สดมากค่ะทุกคนเดี๋ยววันหลังมุกจะพกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพามาค่ะ
Going that way.